สวัสดีครับวันนี้บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมครับบ้านผมเนี่ยฝนตกหนักมากเลยไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะครับเลยต้องใช้วัตถุดิบที่บ้านเนี่ยมาทำเป็นอาหารกันอีกแล้วแล้ววันนี้ผมก็ได้เป็นเมนูลูกชิ้นผัดพริกแห้งมานะครับแต่ว่าผมจะใส่อะไรลงไปในสูตรนี้บ้างมาติดตามชมกันได้เลยขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงกระทะนะครับจากนั้นตอกไข่ไก่ใส่ลงไป1ฟอง ทำการเกลี่ยๆให้ตัวไข่เนี่ยกระจายตัวออกนะครับรอให้ไข่เซ็ตตัวสุกสักครู่หนึ่งนะครับ จะบอกว่าไม่ได้กินเมนูใส่ไข่มาหลายวันแล้วรู้สึกฟินมากๆเลยนะครับที่จะได้กินจากนั้นให้ใส่ลูกชิ้นหมูลงไปนะครับผมจะเอาลูกชิ้นหมูเนี่ยมาหั่นครึ่งนะครับมันก็จะได้ปริมาณที่เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้น่ากินด้วยเวลาเอามาหั่นครึ่งนะครับ จากนั้นใส่หอมใหญ่ลงไปเป็นหอมใหญ่หั่นนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้ตัวลูกชิ้นกับหอมใหญ่เนี่ยสุกนะครับ จะบอกว่ากลิ่นหอมใหญ่เนี่ยพอเวลาเอามาทำอาหารเนี่ยกลิ่นหอมยั่วยวนมากๆเลยนะครับ แหมพากไปแล้วก็น้ำลายไหลไปนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังผัดคลุกเคล้าลูกชิ้นไข่แล้วก็หอมใหญ่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะใส่เครื่องปรุงรสนะครับมีน้ำตาลทรายน้ำปลานะครับน้ำปลาเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้จากนั้นตามด้วยพริกแห้งนะครับเป็นพริกแห้งที่ผมนำมาตัดนะครับแบ่งครึ่ง แต่ว่าผมใส่ไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าผมเนี่ยกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบกินรสเผ็ดๆเนี่ยสามารถใส่เพิ่มลงไปเยอะกว่าผมได้เลย โอ้โหพอใส่พริกแห้งลงไปเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆควันลอยขึ้นมา จากนั้นให้ใส่ต้นหอมหั่นลงไปนะครับ และทำการผัดคลุกเคล้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาตัก ใส่จานแบบนี้ได้เลย นี่ใครเคยกินเมนูนี้บ้างครับไหนคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยสิครับหรือใครมีสูตรผัดลูกชิ้นอร่อยๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับ และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูผัดลูกชิ้นหมูพริกแห้งนะครับเป็นเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆในวันฝนตกนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับรับรองว่ามีเมนูง่ายๆเด็ดๆมานำเสนออีกแน่นอนครับ